ผมฝากคุณอาร์มเอาข้าวแล้วก็เงินเนี่ยไปให้คุณลุงยากไร้ที่อยู่ในสลัมข้างออฟฟิศแล้วด้วยนะครับ
ไอ้ข้าวเนี่ยก็พอเข้าใจนะ แต่เงินเนี่ยมันต้องเยอะขนาดนี้เลยเหรอ ฉันเก็บไว้ใช้เองดีกว่า
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวหนูหนูหนู เออแล้วเงินในถุงนี่ล่ะจ๊ะไปไหนจ๊ะ
เงินอะไร ฉันไม่เห็นรู้เรื่องเลย
คุณอาร์มครับ
คุณท็อป มีอะไรหรือเปล่าคะ
ผมฝากคุณอาร์มเอาข้าวแล้วก็เงินเนี่ยไปให้คุณลุงยากไร้ที่อยู่ในสลัมข้างออฟฟิศแล้วด้วยนะครับ
ข้าวกับเงินเหรอคะ อามว่า แค่เอาข้าวไปให้ก็พอมั้งคะ เงินไม่เห็นจำเป็นเลย
เอาหน้าทำตามที่ผมบอกแล้วกัน เดี๋ยวคุณอาร์มไปเลยนะครับ
ได้ค่ะ
ผมฝากด้วยนะครับ
โอ้โห เงินเยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย เจ้านายให้เราเอาข้าวกับเงินเนี่ยไปให้พวกยากไร้ ไอ้ข้าวเนี่ยก็พอเข้าใจนะ แต่เงินเนี่ยมันต้องเยอะขนาดนี้เลยเหรอ ไอ้พวกนั้นน่ะ มันคงไม่ใช้ขนาดนี้หรอกมั้ง ฉันว่านะ ฉันเก็บไว้ใช้เองดีกว่า ส่วนพวกมันน่ะแค่ข้าวนี้ก็พอ
เออ อู้ อ่าหนู
อาลง เจ้านายฉันให้เอาข้าวมาให้
โอ้จริงเลยจ้ะหนูโอ้ขอบใจมากเลยนะ <laughs> พอดีลุงยังไม่ได้กินข้าวมาทั้งวันเลยพอดีเลย
อ่ะ ยังไม่ได้กินก็เอาไปกินซะ
อ่าจ้ะจ้ะ ขอบใจนะบุญคุณครั้งนี้ลุงจะไม่ลืมเด็ดขาดเลยล่ะ
<laughs> ก็ดี
จ้ะ
สำนึกบุญคุณฉันกับเจ้านายฉันไว้ด้วย
ได้จ้ะได้จ้ะ <laughs> เข้าใจ อ่า
ถ้าไม่มีอะไรแล้วฉันไปแล้วกัน
อ่าจ้ะจ้ะ เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวหนูหนูหนู เออแล้วเงินในถุงนี่ละจ๊ะไปไหนจ๊ะ
เงินอะไรฉันไม่เห็นรู้เรื่องเลย
เออก็ ก็ก็ก็จะต้องมีเงินอยู่ในถุงเนี่ยแล้วมันไปไหนอ่ะ
นี่ลุงเพอเจออะไรฮะในถุงข้าวมันจะมีเงินได้ไง ได้ข้าวแล้วยังจะเอาเงินอีกเหรอฮะ
เออคือคือลุงไม่ได้ขอนะคือลุงแค่ว่าในในในถุงเนี่ยมันจะต้องมีเงินอยู่ไงอ่ะ
นี่ลุงใส่ร้ายฉันเหรอ ลุงหาว่าฉันเป็นขโมยเหรอในถุงข้าวมันจะมีเงินได้ยังไง
ลุงไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น
ลุงนี่มันเป็นคนยังไงฮะ เป็นคนจรจัดนิสัยเสียได้คืบจะเอาศอกเฮ้อนิสัยเสียงี้ไงลูกถึงไม่อยู่ดูแลอะ
เออคือคือลุง
ฉันไม่อยากฟังแล้ว อ๋อลุงอยากได้เงินนักใช่ไหมได้เดี๋ยวฉันส่งเคราะห์ให้ เอาไปเศษเงินจากฉัน
คือลุงเนี่ยไม่อยากได้เงินของหนูหรอกนะ แต่ลุงอ่ะอยากได้ความจริงใจจากหนูมากกว่า
จริงใจแหละลุงหมายความว่าไง
คือสรุปว่า ในนี้ไม่มีเงินใช่ไหม
โอ๊ยน่ารำคาญ
โอ๊ย
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
คุณท็อป
คุณอาม นี่คุณทำอะไรอ่ะ
อามยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะคุณท็อปอามก็แค่เอาข้าวมาให้คุณลุงตามที่คุณท็อปสั่งค่ะ แล้วอยู่ดีๆคุณลุงก็โวยวายแล้วจะเข้ามาทำร้ายอามอามก็เลยป้องกันตัวค่ะ
มันจริงอย่างที่คุณอามบอกแล้วพ่อ
มันไม่จริง
เดี๋ยวนะคะ เมื่อกี้คุณท็อปเรียกคุณลุงว่า อะไรนะคะ
ผมเรียกคุณลุงว่าคุณพ่อ คุณลุงคนนี้เป็นคุณพ่อของผม
คุณพ่อของคุณท็อป
ใช่ ฉันนี่แหละเป็นพ่อของเจ้าท็อปเจ้านายของเธอไงนะ และที่เหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยเจ้าท็อปเนี่ยเป็นคนวางแผนทั้งหมดให้ฉันปลอมเป็นคนจรจัด เพื่อจะพิสูจน์ว่าเธอเนี่ย ซื่อสัตย์จริงหรือเปล่า
ใช่ครับ และตอนนี้เนี่ย ผมก็รู้แล้วว่าคุณเป็นคนยังไง
คุณท็อปคะคือว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยค่ะอามแค่หยอกเล่นเองค่ะคุณท็อปจริงๆแล้วเนี่ยอามตั้งใจจะเอาเงินมาให้คุณลุงจริงนะคะ นี่ไงคะคุณท็อปแต่ แต่ แต่ แต่
พอได้แล้ว เลิกแถได้แล้ว ผมเห็นท่าแท้ของคุณมาแล้ว คุณเลขาครับ ผมขอเอกสารด้วยครับ ทั้งหมดเนี่ย เป็นเอกสารที่ผมรวบรวมไว้ ว่าคุณเป็นคนโกงเงินบริษัท ด้วยความที่คุณทำงานกับผมมานานนะครับ ผมก็พยายามจะหาเหตุผลว่าทำไมคุณถึงทำแบบนี้ แต่สุดท้ายแล้ว ผมก็รู้ว่าสาเหตุทั้งหมดมาจากตัวของคุณเอง คุณเป็นคนขี้โกง เพราะฉะนั้นผมจะไล่คุณออก และผมจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
คุณท็อปคะ อย่าไล่อ้ำออกเลยนะคะคุณท็อป อย่าแจ้งตำรวจเลยนะคะ อ้ำขอโอกาสได้ไหมคะคุณท็อป
โอกาสของคุณมันหมดแล้วคุณอาม เจอกันที่สถานีตำรวจ คุณพ่อครับ
หืม
เลขาครับ เราไปแจ้งความกันเถอะครับ
เอาไปไปไป
ขอเงินคืนด้วยนะคะ
คุณท็อป อ้ำขอโอกาสไม่ได้หรอคะคุณท็อป คุณท็อป